สวัสดีครับ มื้อนี้อีสานบ้านกกข่าสิพามาเฮ็ดกับข้าวกินนะครับเด้อ กับข้าวบ้านๆ เฮานี่แหละครับ ลาบเป็ดครับ ลาบเป็ด มื้อนี้ก็เตรียมสิ่งเตรียมของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิแนะนำให้เบิ่งนะครับเด้อ ว่ามีหยังแหน่เด้อครับเด้อ อันนี้เนื้อที่เฮาลาบไปแล้วนะครับเนาะ อันนี้หนังมันครับ หนังมันเฮาสิต้มแล้วมาซอยใส่เนาะครับเนาะ อันนี้เครื่องต้มยำครับ มีบักขามเปียก มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับ อันนี้เครื่องลาบเนาะครับเนาะ มีผักหอมบัว สะระแหน่ ผักหอมเปรย์ ผักชีจีน นี่กระดูกที่เฮาสิต้มเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ผักเครื่องต้ม ข่าอ่อนนะครับเด้อ ข่าอ่อน แจ่วลาบเด้อครับเด้อ หม้อเดือดแล้ว เฮามาต้มกันเลยครับ เอากระดูกมาต้มก่อนเนาะครับเนาะ หม้อเริ่มเดือดแล้วเนาะครับเนาะ เฮาสิใส่เครื่องต้มลงไปก่อนนะครับเนาะ ใส่เครื่องต้มลงไป น้ำเดือดดีแล้วเนาะครับเนาะ บัดนี้เฮาสิเอา นี่ครับ มีไข่พร้อมครับ เครื่องต้มครับ ลงไปเลยเนาะครับเนาะ ไข่อ่อนนะครับเด้อ ใช้เวลาจักหน้อยนะครับเนาะ เพื่อมันสิให้มันเปื่อยดีๆ เนาะครับเนาะ แซ่บบ่แซ่บก็จั่งค่อยมาว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง มีความคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับเด้อ เอาหนังลงเพื่อต้ม เพื่อสิมาซอยใส่ลาบเนาะครับเนาะ ใส่ลงไปเลย เตรียมแล้ว รอให้น้ำมันเดือดจักหน่อยเด้อครับเด้อ จั่งสิเอาเนื้อเป็ดลงรวนนะครับ เพื่อสิบ่ให้เนื้อเป็ดมันคาว ผู้ใดมีสูตรเด็ดๆ ดีๆ หรือว่าวิธีแนะนำก็คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาเนื้อเป็ดที่เราสับไว้ลงรวนนะครับเนาะ รวนไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิสุกพู้นล่ะครับ นี่ครับคือเนื้อเป็ดที่เฮารวนแล้วนะครับเนาะ ก็สิเป็นหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้ จักหน่อยเฮามารอถ้าปรุงนะครับเนาะ รอจักครู่เด้อพี่น้อง นี่ครับ หลังจากเฮาต้มหนังมันเสร็จแล้วนะครับเนาะ เฮาก็สิทำการปรุงนะครับเนาะ
ลาบเป็ดแล้วบ่
นี่นะครับเด้อ หนังที่เฮาซอยแล้ว เฮาก็สิปรุง บีบบักนาวลงไปครับ ใส่น้อยใส่หลายก็ตามชอบนะครับเด้อ บักนาว ส้ม ผู้ใดมักส้มก็ใส่หลาย ผู้ใดมักบ่ส้มก็ใส่น้อย อีกเปียงหนึ่งครับ โอเค ต่อไปใส่ข้าวคั่วเด้อครับเด้อ มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลายนะครับเด้อ คันคนธาตุบ่ถืกกันกับข้าวคั่วก็กินแล้วก็ท้องตึงนะครับ ตดอยู่หมดมื้อนะครับ อีกจักหน้อยหนึ่ง โอเค ต่อไป พริกป่น พี่น้องว่ามันหยัง ผงแซ่บครับ บ่รู้ว่ายี่ห้อหยังครับ เมียเป็นคนซื้อครับ ผงแซ่บครับ น้ำปลาเด้อครับเด้อ น้ำปลาจักหน่อยก่อน ย่านมันเค็ม อันนี้เรามาคนก่อนครับ คนให้มันเข้าเครื่อง พี่น้อง เป็นไงพี่น้อง เห็นบ่ครับ เอาละ ต่อไปเป็นรายการซิมครับ บ่ต้องใส่หยังเลยครับ ใส่ผักเลยครับ พอดีแล้ว เราก็โรยผักลงไป สะระแหน่ หอมผักชี หอมเปรย์ครับ เอามันหอมๆ ไปเลยครับมื้อนี้ โอเค ใส่แล้วพี่น้อง พอดี ของแซ่บครับ บ่รู้ยี่ห้อครับ เมียเป็นคนซื้อครับ ยี่ห้อหยังน้อเนาะ เข้มบ่เนาะ น้ำปลาครับ โอ้ ไข่แตก ซิมครับ ซิม หอมผักชีครับ หวดลงไป เอาแบบง่ายๆ เลยครับ บ่ต้องหั่นต้องซอยครับ
นี่ก็คือยังบ่ถูก กวาดซื่อๆ กวาดขี้ดินแล้วออกซื่อ
ใบกะเพราครับ หวดลงไป หอมครับพี่น้อง หอม ผักอีตู่ไทยครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ